สวัสดีครับผม วันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชม Isuzu MuX นะครับคันนี้ใส่เป็นล้อขอบ 18 นิ้วนะครับ แต่บอกเลยว่าสเปคคันนี้ โคตร limited นะครับ กับขอบ 18 กว้าง 9 off 25 บวกนะครับ 25 บวกคืออะไร คือล้อไม่ล้นนะเท่านั้นเองนะครับ ล้อจะเป็น 25 บวกออฟเซ็ตจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ คันนี้ความสูงเดิมโรงงานนะครับ ความสูงเดิมโรงงานนะครับ อยู่ที่ 5 นิ้วมือกับอีก 2 7 นิ้วมือนะครับ ด้านหน้านะครับ ความสูงเดิมโรงงาน ล้อไม่ล้นนะครับ ยาง 265 60 นะครับ ใครไม่อยากได้ล้นก็คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ กับล้อโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ ความสูงด้านหลังนะครับ ประมาณ 7.5 นิ้วมือนะครับ ด้านหลังเหมือนจะสูงกว่าด้านหน้านิดนึง หรือไม่ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ออฟเซ็ตล้อเท่ากันนะครับ บวก 25 ล้อก็จะพอดีไม่ล้นนะครับ ใครที่ไม่อยากล้อล้น ผมบอกเลยว่างานตัวนี้คือแบบ ที่สุดแล้วกับล้อเบา Flow Forming งาน JP นะครับ มิจิจะประมาณนี้เลย สวยๆนะครับ ไม่ล้นแน่นอน เดี๋ยวพาไปดูล้อใกล้ๆอีกทีนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ TE37 ก้านยก SUV นะครับ ขอบ 18 กว้าง 9 ออฟ 25 บวกนะครับ คือล้อไม่ล้นนะครับ สเปคพิเศษ limited เลยนะครับ กับตัวล้ออยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ ก้านยกนิดๆนะครับ จะยกไม่เยอะเท่าออฟศูนย์นะ บอกเลยว่าสวยนะครับ เป็นสีดำเงา เป็นตัวเลเซอร์งาน JP นะครับ ล้อเบา Flow Forming แล้วด้วยยางเดิม 265 60 นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนยางมาแล้วเป็น Maxxis นะครับ 265 60 18 นะครับ ดอกยางก็อ้วนๆ อมๆ นะครับ สวยๆ Maxxis นะครับ ตัวนี้ยายเรียบๆ นะครับ ล้อเปล่าชุดนี้อยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ ราคาก่อนโปรนี่อยู่แค่ 13,000 14,000 เองนะครับ ตอนนี้ราคาโดดไป 16,000 แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับล้อตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ไม่อยากได้ล้อล้นก็ งานตัวนี้จบเลยนะครับ สีน้ำตาล สีเทากันและสีดำเงานะครับ สอบถามเข้ามาได้เลย 0945409999 สวัสดีครับ